มาครับวันนี้นะครับก็จะมารีวิวนะครับ รีวิวซอสก๋วยเตี๋ยวแห้งนะครับซอสก๋วยเตี๋ยวแห้งมีสองสูตรให้เลือกนะครับเป็นสูตรเดี๋ยวนะมีสองสูตรให้เลือกนะครับอันนี้เป็นสูตรธรรมดาไม่เผ็ดนะครับอันนี้สูตรไม่เผ็ดเนาะแล้วก็อีกสูตรหนึ่งอันนี้เป็นสูตรเผ็ดครับนี่ก๋วยเตี๋ยวแห้งสูตรเผ็ดเนาะมีให้เลือกสองสูตรนะครับเมื่อนี้ก็มารีวิวทั้งสองสูตรเลยเนาะตั้งใจให้เห็นฝั่งทางนี้ฝั่งทางนี้เป็นสูตรเผ็ดฝั่งทางนี้เป็นสูตรบ่เผ็ดมาครับกินนำกันครับตีนไก่ยังหอดนี่เนื้อหมูตีนไก่แห้งโพด <laughs> แห้งแล้วเนาะ <laughs> ซื้อมาแต่มื้อเช้ามาเจ๊อันนี้ปังเผ็ดนี่ครับ <laughs> มาเด้อครับพอได้หิวข้าวข้าวสูตรเผ็ดน่าจะแซ่บกว่าสูตรเผ็ดเข้ากันกว่าอันนี้หมูหมูหวานหมูสเต็กบ่แม่นหมูหยังบ่ <laughs> ไม้ละสิบบาทโหระพาโหระพากินครับกับก๋วยเตี๋ยวเข้ากันขนาดได้เลย <laughs> มุมนี้อาจจากมุมในบ้าน อืม <laughs> นี่หน้าห้องน้ำเลยนี่กินข้าว <laughs> เงามันบอกห้องน้ำไม่ดีเด้ อาจจากมุมในบ้าน นั่งกินอยู่หน้าห้องน้ำเลย มาครับกินน้ำกันครับ เตี๋ยวแห้งกับตีนไก่แซ่บเข้ากันจริงๆ อันนี้สูตรเผ็ดเนี่ย อืม กินครับกะลำของเขากัน ละพาเข้าไป บวกกันจังหน่อย แล้วก็เอาเส้นใส่แบบนี้ อืม อืม อืมเนื้อหมูแห้ง อย่าลืมนะครับ อย่าลืม นี่ ซื้อมาลองชิมนะครับ ซื้อมาลองชิมเลยนี่ น้ำก๋วยเตี๋ยวแห้งเนี่ย ซอสก๋วยเตี๋ยวแห้ง นี่สองสูตรให้เลือกครับ อันนี้สูตรเผ็ด อันนี้สูตร ธรรมดาไม่เผ็ดนะครับ ขวดละเจ็ดสิบเก้าบาท เนี่ย เนี่ย ขวดละเจ็ดสิบเก้าบาท บอกเลยว่าคุ้มครับ เพราะว่าขวดนึงเนี่ยกินได้ประมาณห้าหกเทื่อผลมั้งนี่เนี่ย อันนี้ขนาดเทตั้งหลายนี่ ใส่แค่นิดเดียวเนี่ย นิดเดียว อืม เข้ากันนะครับ แบบว่าบ่ต้องไปต้มน้ำหยัง ต้มน้ำทรงน้ำซุปหยังยากเลย เพราะว่ามัน มันเป็นน้ำแบบว่าเอามาเทใส่เส้นพร้อมกินแล้วเนี่ย ถ้าแซ่บแท้ครับ <laughs> กินผู้เดียวก็แซ่บครับตอนนี้ หมู เห็นแบบแปะซะ ใส่หมูเข้าไป อืม ครับ แบบกินกับตีนไก่ เข้ากันเนื้อ <laughs> แซ่บแซ่บ ม้วนผักใส่บาดเดียว มาครับพี่แนน อร่อยครับ ครับ วิธีทำไม่มีอะไรยากเลยครับ เท่ากับซื้อเส้น ซื้อเส้นตามที่เฮามักเนาะเส้นหมี่เส้นมาม่าเส้นก๋วยเตี๋ยว เส้นเล็กเส้นใหญ่เส้นหยังก็ได้ซื้อมาแล้วตามที่เราต้องการอยากจะกินนะครับ <coughs> แล้วก็ลวกลวกเส้นลวกเส้นแล้วก็เทน้ำจิ้มนะครับเทน้ำซอสนี่เข้าไป มีอยู่สองสูตรเนาะสูตรเผ็ดกับสูตรธรรมดาไม่เผ็ดเทเข้าไปแล้วก็คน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 โคเล่เข้ากันส่ำนี้ก็แล้วพร้อมกินแล้วครับ บ่ต้องมากหยังเลยบ่ต้องมากอย่างมากพิธีเลย แล้วก็พวกผักต่างๆสิ ก็หาไปลักเอาตามรั้วตามสวน <laughs> ผักนี่ไปขอกับอั่นพี่เจ้ยครับ พี่เจ้ยนะ สาวเจ้ยสาวอีสานนะ <laughs> บ่ได้ลักมาเด้อครับบ่บ่ได้ลักเด้อผัก <laughs> หมู มารีวิวอาหารแทนแล้วเหรอจ๊ะตอนนี้ <laughs> รีวิวอาหาร ไม่ได้ขายของนะไม่ได้ขายของเลยนะอ๋อ ใส่หมูเข้าไปเนาะ ใส่หมูเข้าไปจั่งซี้ จับคุยได้ปะเนี่ย แซ่บดูดนิ้วเลย กัดจากรอบหนึ่งก่อน มุมนี้อาจจากมุมในห้องนะครับอยู่ห้องนอนอยู่แฟลตพักเลย อันนี้ก็ นั่งกิน นั่งกินหน้าห้องน้ำเลยเห็นมั้ย ในห้องน้ำเนี่ยนี่ ส่วนท่านนี่ก็เป็นห้องนอนพี่ครับแล้วก็ ห้องนอนเจ้าของ อืม ตอนนี้ก็เป็นเวลาเท่าไหร่ละ เวลาประมาณ บ่ายสี่โมงแล้วตอนนี้อืม มันบ่ายๆอยู่ไงเริ่มหิวข้าวเที่ยงไม่ได้กิน <laughs> สูตรเผ็ดนะแซ่บกว่านะครับสูตรเผ็ด มันจะมีความเผ็ดเนาะแต่ว่าสูตรอัน สูตรบ่เผ็ดนะ สูตรบ่เผ็ดนะ มันจะหวาน ให้เล็กน้อยกิน แต่สูตรเผ็ดมันก็บ่ได้เผ็ดหลายนะครับสูตรเผ็ดก็พอดีกินอ่ะพอดีแบบ ได้รสชาติเผ็ดจังหน่อยนะ คนไม่กินเผ็ดก็น่าจะกินได้ จำน้ำจังนะ ครับ <laughs> เสียอย่างเดียวตีนไก่แห้งโพด <laughs> ตีนไก่แห้งโพด ต้องการเข้าร่วมวิดีโอถามดู กำลังเชื่อมต่อกับเพื่อนครับมาบัดนี้ มามากินก๋วยเตี๋ยว
สวัสดีครับ โอ้ยกินสุดท้าย
อยู่ห้อง <laughs> ก๋วยเตี๋ยวแห้ง
เป็นเสียมทว่า
แซ่บแซ่บแซ่บอยู่เด้ เฮ็ดเองเฮ็ดเอง มีน้ำจิ้มซอสมีน้ำจิ้ม
โอ้ยเฮ็ดเองห้อง
ถ้ายังอยู่เซนน่ะ
แซ่บอยู่บ่นะ
อ้าวฮอตโอ้
เฮ็ดงานเฮ็ดงาน
เฮ็ดงานอยู่เซนเนาะ
อยู่ วันเสาร์ก็เหมือนแซ่บนะวันเสาร์อะ
แซ่บแซ่บเด้ ประกันเกี่ยวเที่ยงหรอบ่
เฮ็ดงานกัน
อืมอืม โอเคโอเค
กินแล้วเด้
กินข้าวยัง
เอาจะคุยกันไหม
อ่าโอเคเลยจะพูดกัน
ครับครับ
คุยกับหมู่นะครับตะกี้ หมู่สมัยประถมมัธยมต้นหมดนะ บ่ได้พอกันตั้งโดน <coughs> มากินกันต่อครับ ใกล้จะเบิดแล้ว ปกติบ่กินหลายปานนี้เลย <laughs> ครับครับ เบิดละเบิดละ ก๋วยเตี๋ยวแห้งนะครับแซ่บดี เปลี่ยนสายแล้วบ่มารีวิวอาหาร มารีวิวอาหารบัดเดียว แม่นครับ จากรีวิวการเที่ยวกันยังมากิน มารีวิวอาหารบัดนี้ บ่ได้เลยครับมีสาวเจเป็นไอดอลเด้ สาวเจ สาวอีสานจังหวัดร้อยเอ็ดอำเภอหนองพอกนอกเขตเทศบาล <laughs> ว่าสุดยอดเลย มายก อ่ะอ่ะ อยากจะมาชวนผู้ใดมาชวนกินเบียร์บัด <laughs> เขาไปกินยามแดดมันร้อน เดี๋ยว inbox นะครับเดี๋ยวคุยกันในแชทคุยกันในแชท ทำไมกินหน้าห้องน้ำอิอิฟ้องพี่ตั้มนะกินเสียงดัง <laughs> มุมนี้ก็ถ่ายจากมุมในบ้านนะมุมในห้องนะ นี่ นั่งกินอยู่หน้าห้องน้ำเลยนี่ห้องน้ำ <laughs> บ่มีเพื่อนบ้านนะครับมื้อนี้ไม่มีเพื่อนบ้านเลย บ่ได้ทักทายเพื่อนบ้าน อ่าตอนนี้ เส้นหมดแล้วครับก๋วยเตี๋ยวหมดแล้ว รีวิวอาหารแพง พี่หนึ่ง <laughs> อาหารมันแพงเราต้องไปกินร้านซุมื้อนี้กินร้านบ่ได้ไงเราก็ต้องมากินอยู่ในห้องเรานี่แหละ ซื้ออุปกรณ์สิมาเฮ็ดกินเอา ได้ตั้งหลายเที่ย ผักคือสิกินบ่เบิดเด้ <laughs> หลายโพดเอามาตกแต่งจานให้มันดูดีซื่อดูดีบ่ เดี๋ยวจะขออนุญาตปิดคลิปปิดไลฟ์แล้วด้วยครับเด้อ ทีนี้ฝากไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับสำหรับ ซอสก๋วยเตี๋ยวแห้งนะครับซอสก๋วยเตี๋ยวแห้งนะครับมีสองสูตรสองรสชาติให้เลือกนะครับมีทั้งสูตรเผ็ดแล้วก็สูตรไม่เผ็ดนะครับสูตรไม่เผ็ดนี้จะเป็นรสชาติแบบหวานๆเหมือนกับเด็กๆนะเด็กน้อยกินแต่สูตรเผ็ดนี่ แต่เด็กๆนี่กินได้ทุกกินได้เลยนะครับเฮ้ยสูตรไม่เผ็ดเนี่ยกินได้แซ่บดี แนะนำสำหรับผู้ใหญ่ให้กินรสนี้นะครับ จะมีความเผ็ดๆหวานๆ เค็มๆนัวๆแล้วก็จะมีกลิ่นแบบกลิ่นอ่า กลิ่นซอสสีดำๆเห็นไหมเออยังรู้ ซอสดำๆนะ ขึ้นนิดนึงแต่ก็แซ่บอยู่ครับ ก็มากินกับพวกผักพวกอย่างต่างๆแล้วเครื่องเคียงเฮาโอเคทำง่ายๆสบายๆครับไม่ต้องใช้อะไรเครื่องปรุงเยอะนะครับ แค่มีเส้นนะครับเส้นเนี่ยคือเส้นตามใจชอบของเราเลยครับเราชอบกินเส้นแบบไหนจะได้ทุกเส้นเลยเส้นมาม่าเส้นบะหมี่เส้นเล็กก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่ เส้นอีก เส้นหมี่เส้นร่อนเส้นหมี่หยกหมี่เหลืองหมี่ดำ เนี่ยเส้นขนมเส้นก็สามารถกินนำกันได้นะครับนั่นเข้ากันเลยครับ ไหนจะขออนุญาตไปล้างถ้วยล้างจานก่อนนะครับเด้อ ไปแล้วบ๊ายบาย รอดูคลิปต่อไปจะมารีวิวอะไรนะครับรอดูก่อน